เรื่องราวโชคชะตาที่เล่นตลกราวกับเหยียบซ้ำให้จมดินของแผน ไอ้หนุ่มบ้านนอกที่พิชิตใจสาวสวยของหมู่บ้านอย่างสะเดา แต่เมื่อสะเดาท้องได้ 5 เดือน แผนจำต้องไปเกณฑ์ทหาร แต่ด้วยความฝันอยากเป็นนักร้อง แผนจึงตัดสินใจหนีทหาร แต่การตัดสินใจในครั้งนั้นทำให้แผนต้องพบกับโชคชะตาชีวิตที่พลิกผัน จากนักร้องดาวรุ่งที่เพิ่งชนะรางวัลกับต้องพบกับเหตุการณ์บานปลายซวยซ้ำซวยซ้อน ยอกย้อนเล่นงานชีวิตของแผนจนบอบช้ำ ชีวิตที่เหลือแต่ตัวทำให้แผนเริ่มคิดถึงสะเดา และเสียงเพลงจากวิทยุทรานซิสเตอร์ ที่ล่องลอยกลางท้องทุ่งนาอีกครั้ง หลังแจ้งเกิดจากฝันบ้าคาราโอเกะ และเรื่องตลก 69 นี่คือผลงานกำกับและเขียนบทเรื่องแรกของเป็นเอกรัตนเรือง ที่หยิบบทประพันธ์ของวัดวัลยางกูลมาดัดแปลงเป็นหนัง ที่สามารถสะท้อนเรื่องราวชนชั้นทางสังคมได้อย่างแนบเนียน ภาษาเรื่องราวตลกร้ายที่ดูง่าย จนสามารถคว้ารางวัลจากเวทีใหญ่ทั้งรางวัลสุพรรณหงส์และยังได้รับรางวัลจากเวทีนานาชาติอีกหลายเวที